งานนี้นะครับ ลุงตู่ครม.ลุงตู่รอดยากแล้วครับงานนี้ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้นะครับครม.ลุงตู่นะครับและก็ตัวลุงตู่เองท่าทางจะรอดยากนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมีนักวิชาการนะครับที่ช่ำชองเรื่องของกฎหมายและก็ช่ำชองเรื่องของเกี่ยวกับการเมืองได้ออกมานะครับชี้ช่องทางในการเอาผิด ครับเอาผิดลุงตู่และก็รัฐบาลครม.ของลุงตู่นะครับเอาผิดลุงตู่และครม.ของลุงตู่เนี่ยทั้งคณะแถมมีสิทธิ์นะครับที่จะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยนะครับต้องบอกเลยว่างานนี้นะครับลุงตู่กับครม.นี่หนาวหนาวร้อนๆแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าครับแล้วก็บอกเลยว่าการไปลงชื่อไปร้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ไม่ได้มีผลทางกฎหมายเลยเพราะ รัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยได้พูดเอาไว้อย่างชัดเจนแต่มันมีช่องทางและวิธีการผมว่ารับประกันได้คนต้องใช้แน่นอนนั่นก็คือว่าจากประเด็นนะครับที่เป็นข่าวออกมาว่านะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมติแปดต่อหนึ่งนะครับ ชี้ การออกพรกเลื่อนบังคับใช้เนี่ยกฎหมายอุ้มหายเนี่ยไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญโอ้โหงานนี้แล้วก็สิ่งที่รัฐธรรมนูญเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญตีความเอาไว้เนี่ยนะครับตรงนี้แหละครับที่จะทำให้นะครับ ลุงตู่และก็ครม.ของลุงตู่วันนั้นนะครับที่มีการนะครับลงชื่อนะครับให้ทำให้ออกนะครับพรกเลื่อนบังคับใช้กฎหมายเนี่ยกม.อุ้มหายเนี่ยออกไปเพราะตอนนั้นนะครับ กฎหมายเนี่ยอุ้มหายเนี่ยจะต้องบังคับใช้วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกหกที่ผ่านมาแล้ววันที่ ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ยก็ได้มีการนะครับอ่าเขาเรียกประชุมครม.และก็มีการรีบออกพรกนะครับเลื่อนบังคับใช้ออกไปเป็นเดือนตุลานะครับเป็นเดือนตุลาพศสองห้าหกหกซึ่งแน่นอนครับว่าล่าสุดนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติแปดต่อหนึ่งชี้นะครับว่านะครับการออกพรกเลื่อนบังคับใช้เนี่ยนะครับกฎหมายอุ้มหายเนี่ยไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังนักวิชาการนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเอาไว้ว่าอ่าช่องทางไหนวิธีการไหน ถึงจะเอาผิดนะครับลุงตู่และครม.ลุงตู่ได้ทั้งคณะบอกได้เลยครับว่าโอกาสโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองสูงมากงานนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าลุงตู่เองต้องและครม.นะครับงานเข้าแบบเต็มๆอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลครับนี่ครับ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเขย่าขวดสั้นๆนิดเดียวย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนไทยเฮกันทั้งประเทศ เพราะเพราะครั้งนั้น มีการประกาศกฎหมายใหม่ออกมาหนึ่งฉบับ
ค่ะ
กฎหมายฉบับนั้นชื่อยาวๆว่า
เรียกสั้นๆว่าพรบอุ้มหายนะคะ
พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำการกระทำให้บุคคลสูญหาย
อืม
การกระทำให้บุคคลสูญหาย เรียกย่อๆว่าพรบอุ้มหาย เฮก็เพราะว่าเป็นที่คาดหวังว่าไอ้กฎหมาย ที่ประกาศออกมานั้นจะกลายเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพจะเป็นหลักประกันว่าตำรวจต่อไปนี้จะทรมานไม่ได้จะอุ้มหายก็ไม่ได้จะดีดไข่ก็ไม่ได้จะเอาไฟลนไข่ก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้
จะอุ้ม
ประมาณนั้น ครั้งนั้นประกาศตุลาหกห้าก็จริงแต่ให้มีผลบังคับใช้จริงๆยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะมีเวลาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันอืม
ปรากฏว่าปรากฏว่าก่อน ก่อน มีผลบังคับใช้เพียงไม่กี่วันนะ
ก่อนยี่สิบสองกุมภาพันธ์หกหกอืม
สิบสี่กุมภาพันธ์หกหก
ค่ะ
ครม.ลุงตู่เห็นชอบให้ออกพระราชกำหนดเฉพาะการบังคับชะลอการบังคับใช้พรบอุ้มหายสี่มาตรา
อืม
สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครม.ประกาศบังคับใช้พรก
ใน
ชะลอการบังคับใช้พรบอุ้มหายในราชกิจจา
ค่ะ
ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครม.เสนอพรกต่อสภา
อืมตอนนั้นมีสภาอืม
ถ้าสภาโอเคก็มีผลบังคับใช้ต่อไป
ค่ะ
ถ้าสภาไม่โอเคพรกซึ่งบังคับใช้ไปแล้วนั้นก็เป็นอันต่อไป
อืม
ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกสภาเรียกประชุมนัดพิเศษเพื่อพิจารณาพรกชะลอการบังคับใช้พรบอุ้มหาย
ค่ะ
ปรากฏว่าในวันนั้น
ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกหกอืม
ในวันนั้นนะ หนึ่งร้อยสส โดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลในตัวดี
ค่ะเข้าชื่อกัน
ครม. เห็นชอบออกพรก
อืม
ปรากฏว่าร้อยสสสังกัดรัฐบาล
เข้าชื่อกันเข้าชื่อกันใช่ไหม
ตลกดีตลกดีเข้าชื่อกันเสนอให้ส่งพรกของรัฐบาลตัวเองนั่นแหละ
ไปตีความ
ไปตีความมันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
อ้าว ส่งตีความซะงั้นอืม
สิบแปดพฤษภาเมื่อวานสิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกศาลรัฐธรรมนูญมีมติแปดต่อหนึ่ง
ค่ะ ชี้ว่าพรกขัดรัฐธรรมนูญ
ต่อสายไปที่ดรธนพรศรียากูลผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายใครต้องรับผิดชอบ
เอาละสิ ใช่ค่ะใครต้องรับผิดชอบนะคะพอผลการพิจารณาออกมาแบบนี้แล้ว
ในที่นี้มันมีความรับผิดชอบ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ทั้งความรับผิดชอบทางการเมืองและความรับผิดชอบทางกฎหมาย
และ ใช่ค่ะสองส่วนทางการเมืองใครต้องรับผิดชอบล่ะถ้าเอาตรงๆ
และไอ้ที่บอกว่าใครเฉพาะลุงตู่หรือทั้งครม.
ใช่ทั้งครม.ต้องรับหรือเปล่าเพราะเป็นคนผ่านตัวนี้
อย่าลืมนะขณะนี้ครม.ลุงตู่ยังมีสถานะอยู่นะ
รักษาการ
แม้รักษาการก็ยังมีสถานะเป็นครม.รักษาการนะ
ใช่อยากจะรู้ใครต้องรับผิดชอบทั้งสองความรับผิดชอบไปกันที่ดรธนพรศรียากูลนะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ทนายครับคุณอมรรัตน์ครับมีอะไรรับใช้ครับ
โอเคฟันธงตรงประเด็น พรก.อุ้มหายขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ครับพี่ ครับ
อืม
คำถามก็คือครม.ลุงตู่ใครต้องรับผิดชอบหมายถึงเฉพาะลุงตู่หรือทั้งครม.อย่างที่สองก็คือไอ้ที่บอกว่าต้องรับผิดชอบรับผิดชอบทางการเมืองหรือรับผิดชอบทางกฎหมายหรือรับผิดชอบมันทั้ง
ครับ ครับ ครับ
ทั้งสองส่วนเลย
สองอย่างและรับผิดชอบอย่างไรหน้าตาของโทษทางกฎหมายทางการเมืองเป็นอย่างไรเชิญ
ครับ
จัดเลยค่ะ
ครับพี่ เอาโทษทางกฎหมายก่อนแล้วกันนะพี่ครับเพราะว่ามันเป็นหลักที่ชัดเจนคือโทษทางกฎหมายเรื่องการถอดถอนเนี่ยนะครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยไม่ได้ให้อำนาจพี่น้องประชาชนในการไปล่าชื่อถอดถอนแต่อย่างใดทั้งสิ้น
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการล่าในเน็ตต่างๆเนี่ยก็เป็นการแสดงความคิดเห็นแล้วก็
อืม
ครับ
ค่ะ
กดดันนะครับแต่ถามว่ามีผลเหมือนกับรัฐธรรมนูญฉบับปี ห้าสิบ ปี สี่สิบ ที่ล่าชื่อถอดถอนกันได้อันนี้ไม่มี
ครับ
ไม่มี
อันนี้ตัดออกไปก่อนนะครับ
ไม่มีผลอืม
ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นที่จะทางกฎหมายได้ก็จะมีเรื่องเดียวก็คือเรื่องของมาตรา สองร้อยสิบเก้า นะครับก็คือเรื่องของการฝ่าฝืนจริยธรรม
ฝ่าฝืนจริยธรรม
นะครับ ซึ่งใช่ครับซึ่งข้าราชการการเมืองเนี่ยนะครับก็จะมีประมวลจริยธรรม
อืม
ครับ
นะครับประมวลจะแบบที่คุณปารีณาไกรคุปต์นะครับโดนนั่นแหละครับนะครับอันนี้จะเป็นมาตรการในทางกฎหมายก็คือว่าถ้าไปร้องนะครับว่าการตัดสินใจของลุงตู่นะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยเป็นการฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมเนี่ยก็ต้องไปร้องที่ปปช
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าปปชเห็นสมควรไต่สวนว่ามีมูลนะครับก็จะส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับแล้วก็ศาลท่านก็จะตัดสินลงโทษนะครับก็อาจจะตัดสิทธิทางการเมืองจำคุกอะไรกันก็ว่ากันไป
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือโทษในทางกฎหมาย
ทาง
ครับ
นะครับเพราะนั้น
กฎหมายอืม
ถ้าท่านไหนจะเดินทางกฎหมายด้วยการเข้าชื่อถอดถอนกันเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าไม่มีผลในทางกฎหมายนะครับ
ไปร้องปปชดีกว่าถูกไหมฮะ
ถ้า
อืม
ใช่ครับถูกต้องครับ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยท่านก็อาจจะหยิบยกนะครับว่ากรณีที่ศาลท่านให้เหตุผลเนี่ยว่ามันไม่เป็นไปมันไม่เข้าเงื่อนไขในการออกพระราชกำหนดเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเงื่อนไขในการออกพระราชกำหนดเนี่ยมันเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับว่ามันต้องเป็นความจำเป็นอันเร่งด่วนโน่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าถ้าเราไปศึกษาสตอรี่นะครับพี่ดนัยเราก็จะพบว่า
ครับ
จริงๆแล้วการส่งสารในรอบนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยรู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่ามันไม่เข้าเงื่อนไข
ครับ
นะครับเพราะว่าวาระที่เข้าเนี่ยก็คือวาระวันสุดท้ายในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรคือสภา
ครับ
อืม
ผู้แทนเนี่ยมันจะ
หมดวาระ
ปิดประชุมสมัยวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ค่ะ
ครับ
วันสุดท้ายจริงๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับไฟบังคับแล้ววันนั้นทุกคนก็รู้ว่ามันจะโหวตไม่ผ่าน
ครับ
ค่ะ
พอโหวตไม่ผ่านเนี่ยนะครับประเด็นก็คือว่าประธานวิปรัฐบาลนั่นแหละเป็นคนเข้าชื่อกัน
ครับ
นะครับสสพรรครัฐบาลทั้งหมดเนี่ยส่งชื่อกับประธานชวน
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งสาร
ครับ
พูดง่ายๆว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการกระทำของพรรครัฐบาล
ครับ
หรือของรัฐบาลทั้งสิ้น
ล้วนๆอืม
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ได้เกี่ยวคนอื่นเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องโยงกลับมาถึง
ล้วนๆอืม
คำถามที่สองก็คือว่าเรื่องของโทษทางการเมือง
ครับ
ค่ะ
นะครับในเมื่อการริเริ่มเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของฝ่ายรัฐบาลทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องนี้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าทั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยและคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบในทางการเมือง
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือ
นะครับ
ทำยังไงคะรับผิดชอบอย่างไร
ซึ่ง ครับที่ เอาตรงๆเลยนะพี่ต้องลาออกครับ
ใช่ค่ะ อืม
ต้องลาออกทั้งครม.
นายกรัฐมนตรีต้องลาออกครับ
ลาออกจากรักษาการเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
ลาออกเลยครับจริงๆแล้วมัก ลุงตู่ลาออกคนเดียวนะครับก็มีผลว่าคณะรัฐมนตรีต้องพ้นหมดอยู่แล้ว
ครม อืม
นะครับคืออย่างนี้นะครับผมจะเรียนว่าเมื่อก่อนก่อนปีห้าเจ็ดจำได้ไหมครับเราเคยถกเถียงกันว่าเอ๊ะครม.รักษาการเนี่ยจะลาออกได้หรือไม่จำได้
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลุงตู่ก็ใช้เหตุผลเข้ายึดอำนาจเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภา
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้นะครับบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะครับมาตราที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดวรรคสองเนี่ยเขาก็เขียนไว้ชัดเจน นะครับว่าครม.ที่พ้นตำแหน่งอันเนื่องมาจากสภาผู้แทนราษฎรหมดอายุหรือว่ายุบสภาแล้วต้องอยู่เพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าจะต้องลาออกเนี่ยก็ให้ปลัดกระทรวงเนี่ยเขารักษาการแทน
ครับ
อืม
ครับมันมีเขาเรียกว่ามันมีกลไกในการทำให้ไม่เกิดสุญญากาศอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นอย่าอ้างเรื่องสูญญากาศดังนั้นอย่าอ้างเรื่องสูญญากาศ
นะครับแล้วครับ อย่าไปอ้างเรื่องสุญญากาศ
เพราะ
อืม
ครับผมเพราะว่า
มันเปิดทางแล้วว่าใครทำงานต่ออืม
เรื่องสูญญากาศเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เป็นรัฐธรรมนูญซึ่งอาจารย์มีชัยเป็นคนร่าง
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็ร่างมาจากเหตุผลที่เมื่อปีห้าเจ็ดนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ก็อย่ามาอ้างว่าว่าสูญญากาศ
อืม
เดี๋ยวเกิดสุญญากาศทางการ
นะครับ
ครับ
บริหาร
ถูก
ครับ
สามารถทำได้อืม
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีสูญญากาศแน่นอนครับตอนนี้
โอเค
อืม
โอเค
นะครับ ครับผม
สรุปอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์เรื่องนี้เรื่องนี้สรุปว่าในทางการเมืองครม.รักษาการ
ครับ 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 ครับ
อย่าอยู่เลยต้องลาออกไม่ต้องกลัวสุญญากาศ
ถูกครับ
ปลัดกระทรวง
เดี๋ยว
ถูกครับคือ
ทุกกระทรวงเขาจะแท็กทีมกันขึ้นมาเป็นครม.รักษาการแทน
ใช่พี่ เขาทำหน้าที่กันเองใช่ครับพี่
อืม
โอเค
แล้ว แล้วผมขอเรียนเรียนนะครับพี่ขนาดอ่าคือตอนนี้มาตรฐานการเมืองในการเมืองยุคใหม่เนี่ยนะครับที่เราจะต้องก้าว ก้าวสู่กันเนี่ย แค่ว่าที่สสคนเดียวไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ
ครับ
ยังต้องลาออกจากแคนดิเดตสสเลย
ถูกต้อง
อืม อืม นั่นคือบรรทัดฐาน <laughs> อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมผมถึงยื่นผมถึงย้อน story หน่อยว่าการส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากคนที่เกิดจากพรรคฝ่ายค้านอันนี้ประธานวิปรัฐบาลเนี่ยตอนนั้นเป็นคนส่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ก็ฝ่ายรัฐบาลนั่นแหละ
นะครับ
อืม
ถูกต้องครับเพราะนั้นวันนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่โดยโดยหลักการนะครับหรือโดยธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยท่านต้องท่านต้องรับผิดชอบทางการเมืองนะครับ
ครับ
อืม
ครับต้องรับผิดชอบทางการเมืองนั่นก็คือทางการเมืองนั่นก็คือต้องลาออกกันนะครับ
ครับผม ครับ
อืม
แน่นอนครับแน่นอนครับถูกต้องครับ
ผมจะกลับไปที่ประเด็นกฎหมาย
ทางกฎหมาย
ประเด็นกฎหมายเรื่องเข้าชื่อกันที่จะยื่นถอดถอน
ครับ ครับ
มัน
ครับ
มัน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 ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ ในรัฐธรรมนูญฉบับ
แต่
ใช่ครับ
นี้
สิ่งที่ประชาชนควรจะทำก็คือแท็กทีมกันไปร้องปปช.เอาผิดฝ่าฝืนจริยธรรมถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ถูกครับ ถูกถูกต้องครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าใครตามสตอรี่เนี้ยพูดตรงๆคือทุกคนอ่าคณะรัฐมนตรีนะนะรัฐบาลเนี่ยนะครับทราบอยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันไม่เข้าเงื่อนไข นะครับผมพูดตรงๆนะว่ากฎหมายฉบับนี้มันมีมาตั้งแต่ยุคร่างกันมาตั้งแต่ยุคคสช.ด้วยซ้ำไปถูกต้องไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนประกาศลงราชกิจจาเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมหกห้ามีเวลาตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบวันในการซื้อกล้อง
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ทำกันไงฮะพอไม่
โอเค
อืม
ทำพอมาจวนตัวก็ต้องใช้
เตรียมไม่ทันเตรียมไม่ทันเขาบอก
ครับ
วิธีการแบบนี้
อืม
ครับครับครับ
นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมผมคิดว่ามีเขาเรียกว่า มีมีมูลเหตุในการจะเอาไปร้องปปชในเรื่องจริยธรรมได้นะครับ
โอเคโอเค
อ๋อ
ครับผมครับ
น่าสนใจนะอาจารย์ชี้ช่องตรงนี้น่าสนใจเพราะถ้าปปช
ครับผม ครับ
และศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ชี้
ครับ
เห็นว่าฝ่าฝืน
ครับ ครับ
จริยธรรมจริง
จริยธรรม จะมีผล
ครม. ลุงตู่ทั้งครม.ชีวิตทางการเมืองจะจบแบบเดียวกับเอปารีนาก็คือจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ถูกต้องใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแบบนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้องครับเพราะตอนนี้มันเป็น
ผิดจริยธรรมไง
ต้อง
ช่องทางเดียว
อืม
จบชีวิตการเมืองเลยใช่ไหมครับ
ในทางกฎหมาย
อืม
ใช่ครับอันนี้คือคือคือช่องทางเดียวในทางกฎหมายที่มีอยู่ตอนนี้นะครับผม
โอ้โห
อ่าเพราะ
ครับ
อาจารย์อาจารย์
ฉะนั้น
ครับผม
อาจารย์ชี้ช่องอย่างนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยววัน
ครับ
เดี๋ยวมาละ
นี้มีคนไปร้องปปช
ครับ
เออ
ครับผมก็เป็นสิทธิซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะพรบฉบับนี้คือผมเรียนตรงๆนะพี่
ห้า ห้า
ถ้าอยู่ดีๆมันเกิดมาเนี่ยก็ว่าไปอย่างอันนี้เนี่ยมันเป็นกฎหมายซึ่งตั้งแต่สนชยุคคสชน่ะเป็นคนริเริ่มด้วยซ้ำไป
ครับ
ค่ะ
นะครับมันมีกระบวนการการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องพูดตรงๆว่ารัฐบาลแต่ละช่วงเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันต้องออกมานะครับ
ครับ
ค่ะ
หมายฉบับนี้ต้องออกมันมีเวลาเตรียมการล่วงหน้าตั้งเยอะครับแล้วอยู่ดีๆมาเขี่ยลูกไปศาลเนี่ยยังไงมันก็ไม่สมเหตุผลนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
อ่าแล้ววันนี้ก็ชัดเจนแล้วศาลมีคำวินิจฉัย
ก็ควรจะได้รับบทเรียนจากการไปฟังไปเชื่อไปลู่ตามสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับคือผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นบท
ตำรวจเนี่ยตัวดีตำรวจบอกว่าเอ้ยไม่พร้อม
บทเรียนกับ
ยังไม่พร้อมไง
ใช่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ วันยังไม่พร้อมยังไม่มีตังค์จัดงบซื้ออุปกรณ์
ใช่ครับ ครับเป็น
อืม
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชี้ให้เห็นว่าช่วงเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยระบบราชการเราเนี่ยมันล้มเหลวขนาดไหน
ครับ
ค่ะ
นะครับรู้อยู่แล้วว่ากฎหมายจะออกนะครับยังไม่มาหันหน้าคุยกันตำรวจยังไม่วางแผนซื้อกล้องอย่างนี้แสดงว่ามันล้มเหลวครับ
ครับ
อืม
ครับ
นะครับเรื่องนี้เป็นบทเรียนสำหรับทุกรัฐบาล
ครับ โอเค โอเค
อ่ะเดี๋ยวรอดูใครจะ
นะครับที่
โอเค
ไปร้องปปชนำร่อง
ที่ท่านอยากให้เกิดเนี่ย
โอ
อืม
ที่ท่านต้องรับผิดชอบแบบนี้นะครับ
เค
ค่ะ
ผมครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ธน
ขอบพระคุณครับอาจารย์
ครับ
พร
พี่ดนัยครับครับคุณอมรรัตน์ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ดรธนพรศรียากูล สั้นๆ ง่ายๆ ชัดเจนตรงประเด็นไม่ต้องตีความเยอะ
ไปร้องปปช
ไม่ต้องไปเข้าชื่อกันให้เสียเวลา
ฝ่าฝืนจริยธรรม ถ้าปปชโอเคถ้าศาลฎีกาเห็นด้วย ก็
โอ้ย
ชีวิตทางการเมืองก็จะจบแบบเอปารีนาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองทั้งครม.
หมายถึงทั้งครม. เลยใช่ไหม ที่วันนั้นอยู่ประชุมแล้วมีมติเห็นชอบ
ไม่เจิด ไม่เจิด
เดี๋ยวย้ำตรงคนอยู่ครม.วันนั้นที่เห็นชอบกับพรกฉบับนี้อืม
ไม่เจิด ไม่เจิด
ค่ะ
ผมว่าผมว่าไปร้องกันซะเถอะ
อืม
ทีนี้ไอ้สี่มาตราคือคือคือที่เขาออกพรกชะลอการบังคับใช้พรบอุ้มหายเขาไม่ได้ชะลอการบังคับใช้ทั้งฉบับ
ทั้งฉบับ
เขาชะลอแค่สี่มาตราไปดูสี่มาตราที่ชะลอการบังคับใช้สักนิดสิครับเป็นสี่มาตราที่เป็นหัวใจเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนจริงๆมาตรา
ค่ะ สำคัญอย่างไร ใช่ค่ะ ยี่สิบสอง
แรกก็คือมาตรายี่สิบสอง
ว่าด้วยเรื่องการควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้รับผิดชอบจะต้องบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องในขณะจับและควบคุมจนกระทั่งส่งตัวให้พนักงานสอบสวนหรือปล่อยตัวบุคคลดังกล่าว มาตราต่อมาอืม
ดังนั้นดังนั้นจะแอบลนไข่ดีดไข่ <laughs> จะอะไรต่อมีอะไร จะจะ
ตบกระบาลอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไม่ได้นะ
ตอบกระบาลบังคับให้รับสารภาพทำไม่ได้
<laughs> ทำไม่ได้แล้วนะ
เพราะต้องมีการบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
บันทึก ใช้คำว่าอย่างต่อเนื่องนั่นแปลว่าไปตัดต่อไม่ได้
ขณะจับและควบคุมจนกระทั่งส่งตัวให้พนักงานสอบสวนหรือปล่อยตัวมาตรายี่สิบสาม
ว่าด้วยเรื่องการควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้รับผิดชอบจะต้องบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัวเห็นไหมมีหลักฐาน
มาตรายี่สิบสี่
การเข้าถึงข้อมูลของผู้ถูกควบคุมตัว
ยี่สิบห้า
การไม่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัวกรณีอยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายและละเมิดต่อความเป็นส่วนตัวเกิดผลร้ายต่อบุคคลหรือเป็นอุปสรรคต่อการสืบสวนสอบสวน
โอเค โอเค
นี่แหละครับข้อมูลที่ได้เห็นชัดเลยนะครับว่าการที่ไปลงชื่อและรายชื่ออะไรเนี่ยแล้วไปถอดถอนเนี่ยนะครับทางรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยได้ล็อกเอาไว้หมดแล้วว่าไม่สามารถมีผลอะไรทางกฎหมายได้เลยนะครับนักวิชาการคนท่านนี้นะครับก็ได้ออกมาพูดชัดเจนว่าต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นนะครับใช้วิธีนี้นะและผมคิดว่าตอนนี้นะครับตอนนี้น่าจะมีหลายๆคนนะครับต้องทำการร้องปปชแน่นอนนะครับร้องปปชก็มีสิทธิ์ที่จะโดนตัดสิทธิ์จริยธรรมจริยธรรมทางการเมืองเพราะจากข้อมูลที่มีทั้งหมดเนี่ยนะครับจากข้อมูลที่ที่เราทราบทั้งหมดเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่นั่นจริงๆและพยายามที่จะออกให้ได้นะครับงานนี้บอกได้เลยว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ตามมาหลายๆคนก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับงานนี้นะครับ ลุงตู่และครม.ลุงตู่ จะรอดหรือว่าจะร่วงนะครับเพราะก็อย่างที่บอกว่า ถ้าลุงตู่ยังมีอำนาจอยู่ก็มีสิทธิ์จะรอดแต่วันนี้มันมีการเปลี่ยนถ่ายเรื่องของรัฐบาลเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นลุงตู่กับครม.ลุงตู่เตรียมรับผลได้เลยครับและที่สำคัญอาจจะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองทั้งหมดถ้าโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองทั้งหมดเนี่ยไม่รู้ว่าวันที่นะครับออกพรกเลื่อนบังคับใช้อะครับครม.คนนั้นมีใครบ้างจำนวนเท่าไหร่แล้วโดนตัดสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยครับว่างานนี้นะครับวันนี้สะเทือนแน่ๆก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าครั้งนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นที่แน่ๆนะครับการที่ จะเอาผิดนะครับลุงตู่และครม.ลุงตู่ต้องใช้นะครับตามกฎหมายแบบนี้ตามไปตามช่องของกฎหมายถึงจะเอาผิดได้นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ